สวัสดีค่ะ มีถามกันเข้ามาเยอะเหลือเกินนะคะสำหรับลงทะเบียน สามพันห้าร้อย บาท จะได้วันไหนแล้วก็จะให้ทำยังไงนะคะ อย่างที่บอกไปข้างต้นแล้วนะคะว่าจะมีอยู่สองกลุ่มนะคะที่ไม่ต้องลงทะเบียนนั่นก็คือกลุ่มที่หนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนั่นเองนะคะ อันนี้ท่านไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ รัฐจะโอนเงินเข้าภายในเดือนกุมภาแล้วก็มีนาเป็นเวลาสองเดือนเดือนละ สามพันห้าร้อย บาท อันนี้ท่านจะได้แน่นอนค่ะ แล้วก็ถามกันเข้ามาอีกว่าแล้วเงินจะเข้าทางไหน คุณใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐตัวไหนไปกดตังค์ คุณก็ใช้บัตรตัวนั้นไปกดตังค์นะคะ จบนะคะ และสำหรับในกลุ่มที่สองนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนเป๋าตังกลุ่มนี้ก็คือไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ ภายในเดือนกุมภาแล้วก็มีนาเงินก็จะเข้าเป๋าตังอีกเดือนละ สามพันห้าร้อย บาท แต่สำหรับกลุ่มนี้อย่าเพิ่งดีใจนะคะ เพราะว่าบางคนรัฐจะต้องเอาข้อมูลของคุณไปคัดกรองก่อน ว่าคุณอยู่ในกลุ่มเป้าหมายที่รัฐจะให้ความช่วยเหลือหรือไม่ เพราะบางคนอยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม อันนี้คุณก็จะไม่ได้นะคะ ฝากไว้เป็นความรู้สำหรับคนที่ไม่รู้นะคะ สำหรับคนที่รู้แล้วก็เลื่อนผ่าน สวัสดีค่ะ